โอเคมาอ่ะนักแสดงทุกท่านค่ะวันนี้มีทั้งบวงสรวงแล้วก็แถลงข่าวรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่ได้กลับมาเจอแฟนๆอีกครั้ง แล้วก็คาดหวังกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆค่ะก็ตื่นเต้น
อ่ะน้องเมย์
ก็ตื่นเต้นค่ะได้รับพลังงานดีตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่บวงสรวงเลยก็แล้วก็มาต่อกันที่งานแถลงข่าวก็เห็นแฟนๆมาให้กำลังใจกันด้วยก็รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะที่เอ่อแฟนๆมาให้กำลังใจกันเนาะ
อืมอ่ะพี่เซนล่ะคะในฐานะผู้จัดเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริงๆก็ดีใจครับ จริงๆเอ่อเชื่อว่าแฟนๆหลายๆคนอาจจะคิดถึง FayMay กันมาพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็มีการเรียกร้องในเรื่องของเฮงน้ำมาพอสมควรนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้เรียกว่าสมปรารถนานะครับ ก็ได้ได้เจอเออเฟย์กับเมย์เนี่ยจะลงจอแล้วนะครับ ก็เร็วๆนี้จะลงแล้วแหละนะครับผมวันที่วันที่ แปด สิงหาเองก็ได้เจอเจอกันแล้วนะครับก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะแบบว่าเออให้การตอบรับน้องๆอะไรให้กำลังใจน้องๆกัน ซึ่งเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขไปกับเออซีรีส์เรื่องนี้ Somewhere Somehow เองรักปากแข็งครับ
อ่ะพี่เชนค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวแฟนๆก็ต้อง warm กรามรอไว้ได้เลยฮะเรื่องสำหรับเรื่องนี้ฮะได้ได้ได้หัวล้อกรามค้างกันแน่นอนครับ กับเรื่องราวของรักปากแข็งที่เป็น romantic comedy ครับ
ค่ะครูเอค่ะเป็นยังไงคะเหมือนจับปูใส่กระด้งไหมเด็กๆ
ถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันซนกว่าปูก็จะเป็นจับสิ่งนั้นใส่กระด้งนะครับ ก็เป็นเขาครับ แล้วก็เราชอบที่ energy ของนักแสดงทุกคนได้ทำให้ตัวละครมีชีวิต แล้วก็มีสีสันมากนะครับ แล้วก็เชื่อว่า energy ความซนความอ่ามีความมีสีสันของเขาเนี่ยจะช่วยทำให้ซีรีส์น่าดูขึ้นแบบเป็นร้อยเท่าเลยครับ
อ่ะคร่าวๆกันหน่อยดีกว่ามีว่าแต่ละคน character เป็นยังไงนิดๆหน่อย
ค่ะ เกียวจะเป็นคนเท่ๆซึนๆค่ะ เล่นกีฬาเก่งเรียนเก่งดีไปหมดซะทุกอย่างจนแบบสาวๆลุมล้อม
ก็จริงก็ถูก
พี่เป็นเฟย์อ่ะมาพี่ให้
ขี้เก๊กด้วยเพิ่มไปอีกหนึ่ง
เออ
พีมค่ะเมย์เมย์รับบทเป็นพีมค่ะ ตัวพีมก็จะขี้หึงขี้เหวี่ยงขี้วีน อันนี้ไม่ค่อยเหมือนตัวจริงนะคะพูดไว้พูดไว้ก่อนขี้หึงขี้เหวี่ยงขี้วีนค่ะ เป็นคนที่ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองค่ะ
อ่ะ
น้ำลูก
ค่ะก็พี่น้ำนะคะ เรื่องนี้ก็รับบทเป็นป๊อกค่ะป๊อกนี่ก็คือจะเป็นเพื่อนสนิทของกี้ มีกันอยู่สองคนนะคะ แก๊งป๊อกกี้ก็ป๊อกนี่ก็คือจะเหมือนจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน feel มันสมองของกี้หน่อยๆคือเขาจะทันกันมากๆ แล้วก็แบบว่าคือเอาง่ายๆแล้วกันไม่มีป๊อกกี้กับพีไม่น่าได้คบกันอันนี้จริงอันนี้จริง
แรง
shipper ที่แท้ถูก
ถูก shipper
หนึ่งอ่ะพี่เฮงค่ะ
ลูก
ครับเรื่องนี้เฮงรับบทเป็นแทนฮะนะฮะแทนก็เป็นตัวละครเพื่อนสนิทพีมครับ
เออ
เป็นหนุ่มช่างภาพนะครับ บางทีก็พูดตรง บางทีก็พูดอ้อม หรือบางทีเขาก็อาจจะ ปากไม่ตรงกับใจ ใช่ครับ แต่ว่าก็แอบเป็นคนหวั่นไหวง่ายนิดนึงครับผมครับ
ข้างๆพี่เฮงเลยค่ะ
โชว์ครับ
คุณลูก
โชกุนครับผมรับบทเป็นทอยครับผมทอยเป็นคนเฮฮาครับผมแล้วก็เจ้าชู้นิดหน่อยแต่แบบแพรวๆเวลาอยู่กับผู้หญิงครับ
เหมือนโชว์เลย
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
เอาไม่ฟังไม่ฟังเข้ามาไม่ฟัง
ฟัง
ฟรังนะคะรับบทเป็นปิงค่ะ ปิงเขาก็จะเป็นรับหน้าที่เป็นหัวหน้าห้องแหละเขาก็มีความแบบพูดตรงอะไรอย่างงี้ก็ต้องคอยสั่งงานเพื่อนๆในห้อง ก็จะอยู่ใน part ของมัธยมซะส่วนใหญ่ใช่
แล้วแล้วซีรีส์เรื่องนี้มันมีความพิเศษยังไงบ้างคะแฟนๆห้ามพลาดตรงไหนอืม
ห้ามพลาดสักซีนครับว่ามันตลกมาก
ใช่
ตลกมากจริงๆครับ
ตลก
มากผมไม่เคยคิดว่าเฟย์
จริง จะตลกขนาดนี้
จะเป็นคน ตลกขนาด บวกกับเมย์บวกกับพี่น้ำเข้าไปอีกคือมันสนุกมากครับ มันตลกจริงๆ ผมอยากให้ดูห้ามพลาดครับ
ใช่ใช่
แต่ว่ามีปล่อยออกไปแล้วแฟนๆบอกว่าแบบวอร์มกรามแล้วคือตลกไม่คิดว่าจะอย่างนี้เลยเราได้ดู feedback บ้างไหมเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เป็นแค่ส่วนเล็กๆเองนะคะ แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์จริงๆ
ถูก
ในซีรีส์จริงคือตลกอยู่อย่างนั้น จะเศร้าปุ๊บคู่เอเอาอีกแล้วเป็นซีนตลกอีกแล้ว
ใช่ มันมัน
มันจะมีซีนเศร้าหลายซีนที่ต้อง
มันมันมันเป็นเศร้า มันเศร้า มันมีอยู่ซีนหนึ่งที่เศร้ามาก แต่ว่าหนูคิดว่าถ้าทุกคนดูอะมันเศร้าไม่สุดอะด้วยคำพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าร้องไห้กันน้ำตานองหน้ามากนะคะ แต่
ใช่แต่ตลก
แต่ตลกงงเหมือนกัน คนดูตลกแน่ๆ เพราะว่า
เราแบบไม่เครียดเนอะ
ใช่ใช่
แต่นักแสดงเครียด
เครียด เครียด โดยเฉพาะเฟย์อะเครียดมาก เพราะว่ามันเพราะเขาต้องเพราะเขาต้องเข้ากับนี่
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนแบบนี่ก็ต้องร้องไห้ นี่ก็ต้องร้องไห้ทั้งคู่ แต่คำพูดของนี่มัน
ใช่ แล้วเขาชอบเล่นสุดแม้ว่ากล้องจะไม่รับเขานี่ก็แบบพี่น้ำ
และหนู
เบาๆหน่อย
หนูชอบนอกบท
ลำบากคนที่กล้องรับ
ลำบากคนกล้องรับ
และและเราชอบนอกบท
เยอะ
เราชอบนอกบทเยอะเขาก็เลยตั้งตัวไม่ทันก็จะข
ซึ่งผู้กำกับปล่อยผ่านเพราะเราชอบ
ำเขาชอบเขาซื้อ
ผมเป็นสายนี้อยู่แล้ว
เออ
มันเลียวใช่ไหม
สายเรียว
ใช่มันเลียว
เออ
ใช่
คือนั่งไอซีนที่เขาพูดถึงนี่คือนั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์ทีมงานทุกคนคือแบบน้ำตาไหลนะ
<laughs>
ทุกคนก็
เขาข
ขำเอามืออุดปากเพราะกลัวเสียงมันเข้าไปหน้าเซตคือแบบทุกคนก็หันมามันควรจะรู้สึกยังไงกับตัวละครในซีนนี้กันดีวะเนี่ยคือมันทั้งสงสารทั้งขำทั้งโอ้โหก็ก็เป็น mood อารมณ์ใหม่ๆนะครับที่ที่ที่เราจะได้สัมผัสจาก FayMay แล้วก็นักแสดงทุกคนใน
แต่เห็นบอก
รักปากแข็ง
แต่เห็นบอกว่าเรื่องนี้มีไปญี่ปุ่นบ้าง เป็นแบบซีนความพิเศษยังไงบ้าง
ไม่เราไม่ไปบ้างเราไปเยอะ
ใช่เขาไปเยอะมากค่ะ
เราไปแทบจะไปตั้งรกรากอยู่ที่ญี่ปุ่น
ใช่
วันแปดคิวยังไงบ้าง
สิบวันแปดคิว
ใช่ค่ะ
สิบเอ็ดด้วยครับ รวมเดินทาง
ใช่
ได้ครับ
อุ๊ยถ่ายกันหนักหน่วงเนาะ
ใช่ลุยกันโหดมากๆค่ะทำงานเหมือนทำงานแบบทั้งวันจริง
เหมือนเหมือนโตบนรถอะ
โตบนรถ
โตบนรถ
เนอะ
ใช่อะ
เออ
โรงแรมมีไว้แค่อาบน้ำเป็นสภาพ
ใช่ อันนี้จริง
แค่กลับมาสูดกันบางทียังไม่ได้อาบน้ำต้อง
ออกไปแต่งหน้า
แล้วอย่างนี้ทำไมเราถึงเหตุผลแล้วเราต้องอัดไปเน้นขนาดนั้น
หมายถึงที่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ เพราะด้วยด้วยความว่าเราเราอยากได้ซีนที่มีความ real มากๆความญี่ปุ่นถ้าเราเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า ถ้าเป็นญี่ปุ่นแบบในไทยที่มีแบบบรรยากาศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะไม่เหมือนบรรยากาศที่เป็นในประเทศญี่ปุ่นใช่ครับเราก็เลยอยากจะให้แบบว่าในเวลาที่จำกัดได้ซีนที่มากที่สุดได้ผลงานออกมาที่ดีที่สุด เราก็เลยพยายามที่จะแบบวางซิตวางซีนเอาไว้ให้แบบถ่ายได้มากที่สุด ซึ่งก็มีมีบางส่วนมีบางส่วนที่มีมีการผสมผสมบ้าง แต่ว่าเรียกว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นแทบจะเป็นญี่ปุ่นแท้ทั้งหมดเลยนะครับ
คนอื่นอาจจะเรียกว่าทำงานแข่งกับเวลาใช่ไหมฮะของเราเรียกว่าทำงานแข่งกับธรรมชาติ
ใช่
ใช่ใช่
ธรรมชาติ
แล้วมันมีอุปสรรคเหรอ
โอ้โหสุดๆค่ะคือเจอฝน
เพราะว่าเรา
ตอนเราไปฝนตกตลอดทั้งวันแล้วก็แบบด้วยชุดด้วยด้วย
คือเราอะแต่งตัวกันหนาวมาก แต่ที่ญี่ปุ่นร้อน
ร้อนมาก
ใช่ค่ะ
ร้อนด้วยมีแดด
มีแดด
แล้วก็
ฝน
แดดตอนเช้ามาตอนเที่ยงฝนตก
ใช่
ฝนตกเสร็จหนาว
ใช่
หนาวเสร็จตกต่ออุปสรรคก็คือจริงๆซีนบางซีนเราไม่ได้เตรียมใจที่จะต้องถือร่มเข้าไป
อ่า
continue ด้วยนะครับพอมันติดไปหนึ่งวันแรกปุ๊บแปดวัน
ทีเนี้ยติดทุกวันเลยค่ะ
ร่มคนละคันเขียนมาเลยเฮงเฟมี
มีร่มมีร่ม
มีร่ม
มีลมต้องมีลม
คือการถ่ายทำเราเป็น December ครับ แต่อากาศจริงเราคือ April ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ก็ราบรื่นออกมาทุกอย่าง
ราบรื่นครับราบรื่นราบรื่นครับ
ก็ราบรื่นครับ
ด้วยเหมือนจะพูดอะไร
ราบรื่นราบรื่น
ทีนี้ตอนตัดนะครับหมายถึงว่าจะเสียดายไหมว่าฉากไหนจะต้องเอาออกมาหรืออะไรอย่างนี้เพราะทุกอันมันน่าสนุกหมดเลยแต่อย่างที่น้องบอกว่า
อันนี้เป็นฝั่งเสียดายละนู่น
คิดว่าเราพยายามคงด้วยความที่ Idol Factory อะครับก็จะนอกจากทีวีเวอร์ชันแล้วครับ เรายังมี uncut อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับ เราเคยทำหวานใจผู้ใหญ่จอมที่ uncut ตัดไม่ไม่รู้จะตัดอะไรออกครับ เราเลยยัดลงไป uncut สองชั่วโมงอะครับใช่
จริง
มีอยู่มีอยู่
จริง
อี พี หนึ่งฮะ
ใช่
ยัดไปเลย สอง ชั่วโมงให้แฟนๆได้ดูแบบครบไปเลยไม่เราคงเสียดายครับไม่อยากตัดออกนะฮะเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าถ้าการตัดต่อรู้สึกว่ามันเสียดายมากๆ อยากให้ทุกคนได้รับชมกันแบบเต็มอรรถรสก็คงใส่กันให้ดูเต็มๆครับ
ไปเจอกันใน uncut ครับ คือในในเวอร์ชั่นที่เป็นเอ่อของฝั่งช่องเนี่ย เราก็อาจจะเห็นในในที่เราตัดแบบช่อง แต่ว่าถ้าแบบไม่ตัดเลยสักซีนเนี่ย ไปดูใน uncut ครับ
เออ
ที่ไหนนะดูดูที่ไหนนะ
ดูที่ YouTube Idol Factory ครับ
เออ
ชมดี
แต่ต้องอย่าลืมดูสดก่อนนะครับ กดช่อง Workpoint หมายเลขยี่สิบสาม นะครับ
วันไหนวันไหนวันไหน
ทุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่งค่ะ เริ่มตอนแรกวันที่ แปด สิงหาคมนี้ค่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จำง่ายๆฮะแปดเดือนแปดครับ
แปดเดือนแปดเรียกว่าเลิกษ์ดามงามดีนะครับ
ที่สุด
อืม
อ่ะให้คู่หนูทิ้งท้ายดีกว่าว่าไม่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวงยังไงบ้าง
ครับ
ค่ะ ก็อยากฝากซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเราทุกคนทั้งทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเต็มที่ทั้งเรื่อง location บททุกอย่างเลยจริงๆค่ะ แล้วก็มันไม่คมแล้วนะคะ FayMay เป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยแน่นอนค่ะฝากด้วยค่ะ
ค่ะ ก็อยากฝากทุกคนนะคะ ก็เชื่อว่าแฟนๆ หลาย ๆ คนก็อยากจะเห็น FayMay ใน part ที่ เอ่อหวานหวานๆน่ารักน่ารักไม่ค่อยขมก็เรื่องนี้ก็จัดมาให้แบบเต็มๆเลยค่ะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ด้านกลางก่อนนะคะเอ้ยตรงกลางก่อนนะคะ
ตรงกลางเลยนะครับ ตรงกลาง
ตรงกลางด้านกลาง